สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ผมนายสุชายวิเศษสินครูโรงเรียนวัด Khaowangsแสงช่วงสุวนิชสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1ผู้ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ Obec Awards ระดับชาติ ปีการศึกษา 2564 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น วิชาเทคโนโลยี ด้านบริหารการจัดการ ประวัติส่วนตัว วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อายุราชการ 10 ปี ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการครูกับผมได้ยึดแนวปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีความศรัทธาในวิชาชีพ อุทิศตนเพื่อนักเรียนและสถานศึกษา และปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ไม่แสวงหาผลประโยชน์จากลูกศิษย์หรือเพื่อนร่วมงาน พยายามพัฒนาตนเองใฝ่หาความรู้ สำรวจ และปรับปรุงแก้ไขตนเอง และงานอยู่เสมอ มีความคิดริเริ่ม และนำสิ่งใหม่ๆ มาใช้ในการเรียนการสอน นอกจากความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองแล้วกับผมดูแลเอาใจใส่ อบรมสั่งสอน ให้ความรู้สนับสนุนความสามารถ ทักษะ และสร้างประสบการณ์ในทุกโอกาส ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้ศิษย์เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขในการดำรงชีวิต ด้วยความมุ่งมั่นและปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้เกิดภาพความสำเร็จต่อตนเองและนักเรียนดังนี้ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลที่ 1 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 11 ประจำปีพุทธศักราช 2565 รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก เข้าร่วมการประกวดภาพยนตร์สั้น เพื่อคัดเลือกรางวัล นักทำหนังรุ่นใหม่ที่น่าจับตาของสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ปีการศึกษา 2561 และ 2562 รางวัลชนะเลิศ การนำเสนอโครงงานหุ่นยนต์สำรวจพื้นที่เข้าถึงยาก ผ่านโทรศัพท์มือถือของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เป็นตัวแทนสพฐนำเสนอผลงานภาคนิทรรศการ ได้รับรางวัลชมเชย ในงานมหกรรมวิจัยแห่งชาติ 2561 Thailand Research Expo 2018 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดคลิปวิดีโอสั้น โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง6นอกจากการร่วมกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพตนเอง และส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน จนมีผลงานและรางวัลแห่งความภาคภูมิใจแล้วกระผม ได้อุทิศตนเองในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลืองานของหน่วยงานอื่นๆ นอกเวลาราชการตามกำลังความสามารถดังนี้ ได้รับเชิญเป็นวิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการ พื้นฐานโปรแกรมไมโครบิตสร้างนวัตกรรม หุ่นยนต์อัตโนมัติของโรงเรียนวัด Khaowangsche ช่วงสุวนิชเป็นวิทยากรอบรมพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ Active Learning ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นวิทยากรการอบรมพัฒนาบุคลากรสำนักพัฒนานวัตกรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นวิทยากรการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการปั้นครูเป็นยูทูบเบอร์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานลำดับต่อไปขอเชิญท่านคณะกรรมการรับชมผลงาน ด้านบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยม องค์ประกอบที่ 1 คุณลักษณะของครู และการจัดการเรียนรู้ คุณลักษณะของครูกระผมยึดมั่นในหลักประชาธิปไตย ปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม ให้ความเสมอภาคและเท่าเทียมกันกับนักเรียนทุกคน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น มีส่วนร่วมในการออกแบบการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆ ยึดหลักความใกล้ชิด และสร้างความสัมพันธ์อันดีกับนักเรียน ร่วมมือกับผู้ปกครองผ่านหลายช่องทาง การวางแผนการจัดการเรียนรู้ เริ่มต้นจากการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์จัดทำสื่ออุปกรณ์ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นบูรณาการกับรายวิชาอื่น ๆ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กับผมได้ออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้เป็น Active Learning เป็นการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง จะทำให้นักเรียนได้ใช้กระบวนการคิดขั้นสูง และในครั้งนี้ผมจะขอนำเสนอรูปแบบการพัฒนาการศึกษาที่ผมได้นำไปใช้ในการจัดการศึกษา คือ Adapter Model A Ability ความสามารถ D Decisiveness ความสามารถในการตัดสินใจ แม่นยำและถูกต้อง A Adaptability ความสามารถในการปรับตัว P Professional ความเป็นมืออาชีพในการทำงาน T Teamwork ความเป็นทีม E Efficiency มุ่งประสิทธิภาพ R Relevancy ความหลากหลายในเทคโนโลยีในการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Adapter Model ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และจัดการเหตุการณ์ในสถานการณ์จริง สร้างผู้เรียนให้มีทักษะการเป็นนวัตกร ประดิษฐ์หุ่นยนต์ สร้างนวัตกรรมอย่างมีความสุข การจัดกิจกรรมรูปแบบ Adapter Model โดยบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระต่างๆ จัดกิจกรรมเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และฝึกฝนทักษะเบื้องต้นของการเป็นนวัตกรจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและดำเนินการอย่างต่อเนื่อง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เน้นวิธีที่หลากหลายเหมาะสมกับธรรมชาติของวิชา โดยเน้นให้ฝึกกระบวนการคิด การวางแผน และใช้สื่อการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับเนื้อหา และผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถตามความต้องการ และก้าวสู่มาตรฐานสากล มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง จนสามารถสรุปความรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านกิจกรรม การเรียนรู้สู่โครงงาน องค์ประกอบที่ 2 การจัดการชั้นเรียน และการวัดผลประเมินผลกับผมมีการจัดการชั้นเรียน ติดตามพฤติกรรม และแก้ไขปัญหาของนักเรียน โดยศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล สร้างความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการดูแลนักเรียน จากการเยี่ยมบ้านนักเรียน หรือพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน เพื่อนำมาหาวิธีการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมของนักเรียน ในการจัดการชั้นเรียนได้สร้างบรรยากาศในการเรียนที่ดี มีความเป็นมิตร ใช้คำพูดเชิงบวก มีการเสริมแรงทางบวก จัดการเรียนการสอนที่น่าสนใจ สนุกสนาน และกระผมได้ใช้สื่อเทคโนโลยีใหม่ๆ มีกิจกรรมเกม เพื่อดึงดูดความสนใจนักเรียนทำให้นักเรียนไม่เบื่อหน่ายการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล ใช้เครื่องมือให้มีความเหมาะสมและหลากหลาย ประเมินตามสภาพจริง และนำผลการประเมินมาพัฒนาการจัดการชั้นเรียนต่อไป การเผยแพร่ผลการพัฒนาการจัดการชั้นเรียน ได้เผยแพร่โดยการเป็นวิทยากรบรรยายเทคนิคการสอนต่างๆ นอกจากนี้ยังเผยแพร่ผลงานผ่านทางเว็บไซต์ YouTube Facebook ของทางโรงเรียนกระผมขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่รับฟังการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ครับ ขอบพระคุณครับ